ไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของอีสานสปอร์ตนะคะ วันนี้คุณเอกพงศ์พุทธาจะพาไปดูโค้งสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลลีกในบ้านเราจะเป็นอย่างไรไปติดตามค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเอกพงศ์พุทธาในช่วงอีสานสปอร์ตครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนของกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่สามารถคว้าแชมป์ศึกไทยลีกมาครองได้แล้วนะครับแหม แฟนๆคงจะดีใจกันใช่ไหมครับครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับเราจะมาชมการแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายเหมือนกันซึ่งจ่าฝูงอย่างราชบุรีมิตรผลบุกมาเยือนขอนแก่น FC ซึ่งผลจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงอีสานสปอร์ตกันเลยครับ การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันนัดที่ 31 นะครับเดอะทีเร็กขอนแก่น FC เปิดบ้านสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นต้อนรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างราชันมังกรราชบุรีมิตรผล ซึ่งราชบุรีครับยังไงก็ได้สิทธิ์ไปเตะไทยลีกในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนแล้ว นาทีที่ 11 นะครับแหมทีมเยือนมีโอกาสทักทายก่อนจากลูกมุมของดักลาสกาโดโลแหม แต่ลูกนี้ครับซาบันโมฮัมเหม็ดโดดปัดเซฟไปได้โอกาสของเจ้าบ้านก็เกือบได้เฮเหมือนกันนะครับในนาทีที่ 14 ครับจากจังหวะที่มาติอัสลิสโอครับยิงไกลลูกนี้ลูกใบไม้ล่วงแม่แต่บอลไปตกหลังตะข่ายนิดเดียวครับ นาทีที่ 24 ครับชลินบุญฮาดลูกนี้กระชากบอลเข้าไปยิงหลุดเสาแรกออกไป น่าเสียดายครับ เกมทำท่าจะเสมอกันไป0-0นะครับแต่แล้วนาทีที่ 92 เจ้าบ้านก็ได้ประตูชัยจากการยิงของพดุงศักดิ์กิติวราผลลูกนี้ครับ เด้งๆครับโล่งๆหน้าประตู ไม่เหลือครับ ช่วยให้เจ้าบ้านได้3คะแนนสำคัญไปครับทำให้ขอนแก่นครับลงเตะ32 นัดมี36คะแนนอยู่อันดับที่ 13 ของตารางส่วนราชบุรีมิตรผลถึงแม้จะแพ้ในแมตช์นี้แต่ก็ยังนำจ่าฝูงต่อไป เรามาชมศึกฟุตบอลดิวิชั่น 2 รอบแชมเปี้ยนลีกสาย A กันครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ด กระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนักรบกรุงเก่าอยุธยา FC ซึ่งนัดแรกทั้งสองทีมต่างเสมอกันมา1-1กันนะครับ เกมนี้มีประตูเกิดขึ้นเพียงแค่ประตูเดียวครับในนาทีที่ 60 ซึ่งเป็นประตูชัยของทีมเยือนนะครับเมื่อได้ลูกโทษนอกเขตระยะ 25 หลาชมพูแสงโพนี่ครับปั่นไซส์ โอ้โห อ้อมกำแพงเข้าไปครับแหม สุดสวยจริงๆครับลูกนี้ช่วยให้อยุธยา FC บุกมาคว้า3แต้มกับอยุธยาไป ส่วนผลการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับรอบชิงที่3ครับ ทีมเยาวชนไทยที่ได้สิทธิ์ไปแข่งชิงแชมป์โลกในปีหน้าที่สาธารณรัฐเช็กแล้วนะครับต้านทีมชาติญี่ปุ่นไม่ไหวซึ่งญี่ปุ่นเป็นแชมป์มาแล้ว5สมัยครับโดยแพ้ไป2-3 เซตด้วยคะแนน 22-25 25-20 25-23 18-25 ทำให้ทีมเยาวชนไทยคว้าอันดับ 4 ไปครองนะครับส่วนญี่ปุ่นได้อันดับที่ 3 อีกสมัย ครับมาปิดท้ายที่จังหวัดหนองคายกันนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายจับมือกับ 5 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีเรือดังทั่วไทยและจากประเทศลาวเข้าร่วมชิงชัยนะครับซึ่งการจัดการแข่งขันครั้งนี้เพื่อหวังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดหนองคายโดยจะทำการแข่งขันที่แม่น้ำโขงครับช่วงหน้าตลาดอินโดจีนอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 24-25 ตุลาคมนี้ แบ่งเป็นการแข่งขันเรือทั่วไปไทยลาวไม่เกิน 55 ฝีพายชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินสด 200,000 บาทครับสำหรับผู้ที่คว้าแชมป์ได้นะครับ ขณะนี้มีทีมเรือจากทั่วประเทศเข้าร่วมแข่งขันแล้ว 18 ลำ ครับสำหรับอีสานสปอร์ตในสัปดาห์นี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับติดตามกันได้ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แหมกำลังชมเพลินๆเลยนะคะ
ครับ
ก็ติดตามได้จากคุณเอกพงศ์ผู้ทาได้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามตรวจสอบข่าวเช้านี้กันค่ะ